เขา เขาชอบขอบคุณครับ ว้าว
มาถ้าพร้อมแล้ว please get ready 1 2 3 1 2 3 4 5. Sorry, he said I'm gay. He said I'm gay.
ก็ พอดีหนีเมียมาครับผม ตอนแรกบอกกับทีมงานว่าอย่าขึ้นนะเดี๋ยวเขารู้ ก็สายไปแล้วครับผม
I'm so sorry, but you can be friends.
คุณรู้สึกไงบ้างครับ มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าความหล่อพี่มันไม่เคยปราณีใครอยู่แล้ว คือวันนี้อึดอัดมากเพราะว่าพยายามไม่สบสายตาใคร เพราะ มองส่งซิกมาไม่หยุดเลยอ่ะ กินไม่ได้ครับ โอเคทุกคนกุ้งเนี่ยเวลามาเนี่ยเขาจะเป็นซาชิมิแบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มก่อนที่เราจะหัวลงเนี่ยอาจจะมีชั่วโมง2 ชั่วโมง คือมันไม่ได้นะครับ ถ้าหัวมันกระดิกอ่ะคือน้ำมันร้อนครับกล้ามเนื้อมัน ก็จะกระดิกกระดิกนี้ครับ สำหรับพี่มันคือเนื้อที่ที่สุดของที่สุดของที่สุดแล้วนะครับนั่นคือเนื้อวัว A5 จานนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ครับพี่
เอาจริงนะสำหรับพี่ที่สุดคือเนื้อกุ้งแม่น้ำ เบอร์2คือเนื้อกุ้งมังกร เบอร์3คือเนื้อวัว A5 เปลี่ยนใจเลยครับ ขึ้นหนึ่งเลยครับ อร่อยครับ
ดีมาก
อันนี้คือที่สุดของที่สุดของเนื้อแล้วกุ้งเนี่ยครับพี่คือเป็นเนื้อโปรตีนที่แคลอรี่ต่ำที่สุดในบรรดาสัตว์ทุกอย่างบนโลกใบนี้ อ้อมกอดของท้องทะเลไทย ผมไม่ได้เมานะครับ ผมแค่แกล้งเมา
ๆอ๋อ
แค่2 ลิตรเอง
ครับ
ตอนนี้เป็นเวลาตี 4แล้วใช่ไหมครับ ผ่านไป15 นาที ได้ดูนะครับว่ามันจะดิ้นหรือเปล่า มาครับนอน ถึงแม้ว่าเขาจะตายแล้วก็ไม่ควรทำหรือเปล่าครับ เรา เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย อันนี้มีนี่หน่อยนะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันคืออะไรครับ
ก็คือกล้ามเนื้อเขาเนี่ยพอเจอน้ำร้อนมันหดตัวหดตัวมันก็ขยับมันก็แค่นี้แหละครับ ก็คือทุกอย่างที่มีกล้ามเนื้อพอมันเจอน้ำร้อนเนี่ยไม่ใช่แค่ muscle spasm อย่างเดียว แต่ว่าคือน้ำร้อนคือกล้ามเนื้อมันหดตัวนะ แง่ มันก็คือแค่นี้นะครับผมเฮ้ยงั้นกูปิดกล้องนะ ขยับเลยแกกูหลอกมึง กูหลอกมึงอ่ะปิดกล้องนะขยับอีกแล้วโอ้โห งั้นกูถ่ายนะ นิ่งเลยนิ่งนี่กูปิดกล้องแล้ว